สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมกับ MR ไรเฟิล TK กันอีกแล้วครับ นี้เราจะมาเล่นโหมด Sophistyle นะ เอืมเดี๋ยวผมขอเลือกนะ อืม โหมด <coughs> อืมทั่วไปนะ เดี๋ยว เอืมเป็น คู่เลย คู่ แล้วก็ไปก็ let's go ตอนนี้เราก็โดดร่มมาแล้วนะครับ เพื่อมันเอิ่มเพื่อนพาไปลงนะทำไม ไม่ไปด้วยนะ มันแต่เราจะไปทำฟาร์มของที่ โรงไฟฟ้านะ รีบไปเลยต้องรีบไปเพราะว่าคนในโรงงานเยอะ บอกแล้วสมหน้าใครบอกให้ไป ตรงโรงไฟฟ้าก็มีคนว่ะ เราไปฟาร์มที่ บาสกิหรือกัน หวังว่าพลชนกน่าจะไม่มีคนนะ เจอกันข้าไปถึงที่บาสกิ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บาสกิแล้ว ดูเหมือนว่า เราน่าจะเจอคนด้วยนะ เฮ้ยเห็นไอวอ อืม ต้องระวัง เราไปฟาร์มตรงนั้นนะ โอเคนะท่านผู้ชม อือสองขวาง กูตายแน่นอน ตรงนี้ก็ไม่มีให้ฟาร์มว่ะ ไปฟาร์มตรงนู้น โอ้โหได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย พี่จะมีคนไหมเนี่ย ตอน อี พี ที่สองยังไม่เจอคน เจอข้าข้าจะเจอก็ต้องฆ่าได้ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคนจริงไหม ขั้นตรวจจับว่ะ เราคงไปฟาร์มที่สะพานก็ได้นะ มันจะมีของทำไมอ่ะ <coughs> ขอโทษด้วยเสลดติดคอ <coughs> เอาเอา สอดพี่ปีจิปปี หมวกสอง เครื่องร่อน หมวกสองกระสุน อยากได้กระเป๋าบ้าง เอากระสุนนี้ออกเอา กล่องพยาบาลมา ผมว่าไปหาฟาร์มที่บ้านใกล้ๆก็ได้นะดูจากแผนที่เอา โอเคตรงนั้น เฮ้ย ผมว่าบ้านหลังนั้นต้องมีกับระเบิดแน่ น่าน ไม่มีเนี่ย กูอยากได้กระเป๋า เคลื่อนร่อนมาอีกแล้ว อยากเจอกระเป๋ากระเป๋าอะไรก่อน รอให้มันไปก่อนดูดิ คนจริงสักกันด้วย เฮ้ย กำลังไปบวกกับมันนะโอ้ ท่านผู้ชมครับ เท่านี้ขอลากันไปก่อนนะครับ วันวันนี้ผมน่ะฆ่า ฆ่าคนไม่ได้สักคนเลย วันวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา แต่เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย